หึ
มันจะมีอาชีพ
วางเอาวางเอาวางไปได้ฮะ วางไปได้ฮะ
อันนี้ขนาดหลายคนนะ <laughs> แต่ไอ้คนมันก็บอกว่าเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ
มาถึงหรอ
ฮะ
มาถึง
มาถึงอะ
ครับมาถึง
มาถึงชั่วโมงเนาะ
ครับมาถึงครับ น่าจะสัก
สัก 30 นาที
มาถึง 30กว่าถึงมาถึง น่าจะสัก ผมให้นักดูแต่20 นาทีนะ
นักอ่ะ
หนักเหรอเส้นมันไหนครับ
เออมันนักแค่อีดูมัน จังขายอะ
มันคนเดียวนี่สุดยอดละ
เออ มัดสองด้านวะกะเออ
โอ้หนักนะเกียร์นะ
นัก
เปิงมัน
คนเดียวไม่เอา
เปิงมันเอา